Image Holiday นำท่านสัมผัสอารยธรรมโบราณแห่งภูฏาน ดินแดนสายฟ้าแห่งเทือกเขาหิมาลัย Bucket List ของนักเดินทางสายธรรมชาติและวัฒนธรรม ประเทศที่แอบซ่อนตัวอยู่ในเทือกเขา แต่ยังโดดเด่นด้วยสามความเป็นที่สุดของโลก คาร์บอนไดออกไซด์ติดลบแห่งเดียวในโลก หนึ่งในประเทศที่ประชากรมีความสุขมากที่สุดในโลก และยังมีหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในดินแดนแห่งนี้ ภูฏาน
คุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Leela me ครับ
มีลีลาครับ
รายการท่องเที่ยวแบบพรีเมียม
ที่จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวทั่วโลกในลีลาที่เป็นตัวคุณเองครับ
คุณผู้ชมครับ เราอยู่ที่ประเทศน้อยๆ น่ารักน่ารักนะครับ
น่ารักมาก
มีแต่ผู้คนน่ารัก มีป่าเขาลำเนาไพรอยู่ที่ประเทศภูฏาน ภูฏานหรือภูฐานในสมัยก่อนนะฮะ สมัยก่อนเราเรียกประเทศนี้ว่าภูฐาน
ภูฏาน
หลังๆเปลี่ยนจากถอสันฐานเป็นตอมันตักนะครับ ราชบัณฑิตยสถานเปลี่ยนเรียบร้อย
อืม
เราเรียกประเทศนี้ว่าภูฏาน ล้อมรอบด้วยอินเดียบ้างละ จีนบ้างละ อยู่แถวนี้บินมา
ทิเบตบ้างละ
ใช่บินมาประมาณสัก สองสาม ชั่วโมง สาม ชั่วโมงกว่าโดยประมาณอ่านะครับ
สามชั่วโมงยี่สิบเพราะว่ามีจอดแวะหน่อยที่อินเดีย
มีแวะด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวตรงนี้จะมีเนี่ยช่องเขานี่คุณผู้ชมเห็นไหมคุณผู้ชมจะเจอเครื่องบิน <laughs> เครื่องบินจริงๆนะบินผ่านช่องเขานี่มาโอ้โหแล้วก็ลงที่สนามบินที่เป็นสนามบินที่ติดอันดับต้นๆของการขับเครื่องบินที่ยากที่สุด มีความฉวัดเฉวียนประมาณนี้นะ
สนามบินที่อันตราย
ใช่เขาจะ
หนึ่งในสิบของโลก
ที่ติดอันดับแต่จริงๆไม่ได้ถึงอันตรายขนาดหมายหมายความว่าเขามีความฉวัดเฉวียนที่จะมีความจำเป็นต้องให้กัปตันที่มีความชำนาญเท่านั้นนะครับ
อ๋อ เยี่ยมมาก
ไม่มีระบบนำร่องแต่ประการใดเรดงเรืดาร์ไม่มีนะฮะใช้ความชำนาญเท่านั้นต้องผ่านการฝึกปรือหรือสอบกับทางรัฐบาลภูฏานด้วย
อ ม อืม
สอบผ่านถึงจะได้ขับลงที่นี่นะครับนี่คือสุดยอดแล้ววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมพาไปดูที่สุดแห่งความศรัทธาก็ว่าได้วัดอะไรก็ไม่รู้อยู่สูงขึ้นไปบนเทือกเขาคุณผู้ชมนะการขึ้นไปชมต้องขี่ม้าบ้างละเดินบ้างละนะครับไปชมความสวยงามของวัดไปชมไปสัมผัสแรงศรัทธาพาคุณผู้ชมไปไหว้พระนี่
เออ ตักสั่ง
ใช่ตักสั่งเดี๋ยวจะพาไปสะพานเหล็กด้วย
รังเสือ โอ้สะพานเหล็ก
นะฮะไปดูสะพานเหล็กสวยๆนะครับ
อืม อากาศก็หนาวอะพี่เอ๋เขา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 มีแบบอาบน้ำร้อนในหินไฟหินหินภูเขาไฟอะไรอย่างงี้ไหม
อากาศดีมาก มีครบ มีครบเลยมีครบวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูแค่ไปยืนคุยนี่ก็จะยืนเพลินไปหมดเลยไม่อยากไปไหนเลย
อากาศดีมากไง อากาศดีมาก
คุณผู้ชมบอกว่าอยากไปเที่ยวแล้ว
งั้นไปดีกว่าครับไปเชิญครับ
ไปดีกว่าคุณผู้ชมไปเที่ยวกันครับเชิญครับ
ตอนนี้เราอยู่บนทางหลวงระหว่างเมืองพาโรและเมืองทิมพู บริเวณเขาอาชา ที่ตั้งของวัดทัมชอค วัดที่ถูกสร้างขึ้นโดยโยคีลามะ ทงตังเกลโป ผู้คิดค้นการทำสะพานเหล็ก สถานที่แห่งนี้มีความน่าสนใจยังไง ไปฟังจากคุณเอณัฐพงศ์กันเลยครับ
พี่เอ๋ไหว้อะไรผมก็ไหว้ตามไหว้ฟ้าดิน
ครับ คุณผู้ชมไม่ใช่ผมไม่ได้แกล้งคุณผู้ชมแกล้งคุณด้านบนเขานั่นข้ามแม่น้ำไปนั่นคือวัดคุณผู้ชมครับวัดโบราณเลยนะครับทัมชอคคุณผู้ชมออกเสียงประมาณนี้ที่มาวัดตรงนี้ไม่ได้มีความสำคัญเฉพาะวัดอย่างเดียวจะพาคุณผู้ชมมาดูสะพานนู่น
ไม่ใช่ ไม่ ชื่อ
สะพานด้านหลังนี่เป็นสะพานเหล็กสะพานเหล็กที่เป็นสะพานเชือก
เอาไว้ข้าม อ๋อ
ข้ามไปข้ามมาเนี่ยไม่ธรรมดานะสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่สิบห้าคุณผู้ชมครับ
สิบห้านี่ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด
โอ้โหที่สิบห้านี่
สู่ยี่สิบสองแล้วเออ
เป็นสะพานที่ไม่ได้สร้างด้วยเหล็กธรรมดาเป็นเหล็กที่สร้างด้วยมือใช่ใช่ใช่ใช้มือ
ตีตี มือตีแล้วมาทำสะพานอันนี้
ใช้มือใช่ผู้สร้างนี่ถือว่าเป็นปราชญ์แห่งวิศวกรรมในสมัยนั้นเป็นวิศวกรรมเหล็กนะฮะเป็นชาวทิเบตคุณผู้ชมครับ
อ่า ครับ
ชื่อว่าธงตังเกลโปนี่ออกเสียงประมาณนี้นะครับแล้วที่สร้างไม่ได้สร้างธรรมดาเลขที่มงคลสำหรับการสร้างแถบนี้คือเลขอะไรฮะ
โอ้โห ร้อยแปด
โอ้โหนี่ขอบคุณเก่งมากอ่ะเป็นนักท่องเที่ยวที่เนี่ยคุณผู้ชมยอดเยี่ยมมากร้อยแปดจริงๆคุณผู้ชมนะต้องใช้เลขแบบนี้เขาสร้างร้อยแปดสะพานก็นับรวมทิเบตด้วยนะฮะแต่ตั้งแต่ศตวรรษที่สิบห้าเนี่ยหลงเหลืออยู่ในที่ภูฏานแห่งเนี้ยที่เนี่ยสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว
นั่น อืม
มาก่อนหน้านี้ก็ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ย
เขายังให้เดินอยู่
ยังให้เดินอยู่มาตอนนี้เขาปิดซะแล้วครับคือถือว่าเอ่อไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่แล้ว
เพราะสี่ห้าร้อยปีแล้วอะ
ใช่เขาเลยมาสร้างสะพานสำรองไว้สำหรับที่เราจะข้ามไปวัดแห่งนั้นนะครับเลยคุณผู้ชมเดินไปดูใกล้ๆกันดูครับมีตรงส่วนที่จะข้ามไปก็มีการประดับประดาเป็น
สาธุ
เป็นเขตวัดละมีหลายเรื่องทีเดียวเดี๋ยวไปดูกันคุณผู้ชมฮะ
ว่าอยากอยากฟังอยากฟัง
เชิญครับคุณผู้ชมครับเชิญครับ
เชิญครับ น้ำตรงนี้ไหลแรงมากเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห
หูเห็นสะพาน
สะพานเหล็ก อ๋อที่ขึ้นไปบนวัดนี่ได้ต้องมาทางนี้
ครับ
โอ
เท่านั้น
้
ผู้ชมเราเดินผ่านสะพานแขวนที่ทำไว้สำรองนะฮะหลังจาก สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยเนื่องจากฝั่งนู้น พังหมดแล้วนะครับ original ระหว่างที่ผ่าน บนสะพานมาเราสัมผัสความเป็นวัดได้เลยนะครับเนื่องจากว่ามีธงห้าสีแบบทิเบตแท้ๆประดับประดาเต็มไปหมดมีทุกสีเลยนะครับ
หรือจะเรียกว่ายันก็ได้
ครับ
นี่เราพูดห้าสีห้าสีนี่หลายหนแล้ว
ครับ
ห้าสีนี่มีความหมายต้องมีความหมายไม่งั้นจะไม่มีห้า
ครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ โลกใบนี้นะฮะการกำเนิดโลกใบนี้ทุกสีก็มีเรื่องราวทั้งหมดมีที่มาที่ไปเรื่องแรกคือสีเหลืองก่อนสีเหลืองมาจากดินนะฮะ
อ่า ห้าสีก็มีสีอะไรบ้างจ๊ะ
เรื่องของดินคือทดแทนชัยชืนะเหนืออุปสรรคทั้งปวงนะฮะสีเหลืองถัดมาเป็นสีเขียวครับสีเขียวนี่แทนไม้ต้นไม้ใบหญ้าธรรมชาติ
อ ม โอ
ธรรมชาติ้ทำให้
ป่าไม้
สร้างความเห็นอกเห็นใจ
ครับ
แล้วก็ทำให้ชีวิตมีชีวิตชีวาครับ
ครับ
สีขาวลมหรือว่าอากาศนะครับลมหรือว่าอากาศนี้คือการ
ลม
ทำความดีที่บริสุทธิ์ประมาณนี้เขาแทนแบบนี้คุณผู้ชมครับ
พัดเอาความดีไป สีแดง
ส่วนสีแดงนี่สีแดงสีแดงแทนอะไรดีฮะ
พระอาทิตย์
ใช่พระอาทิตย์ไฟไฟมากับความสมหวัง
ให้ความร้อนให้ความอบอุ่น
อืม
สมหวัง
สมหวังเป็นจุดกำเนิดทุกสิ่งอย่างสีนี้ล่ะ
สีฟ้า
สีฟ้าเนี่ยหมายถึงน้ำนะครับแปลว่าการอายุยืนหรือว่าสุขภาพดีนั่นเองนะครับครบถ้วนเลยและในธงสีเหล่านี้ยังมีรูปของสัตว์ต่างๆอยู่ในนี้ครบเลยนะครับมีสัตว์อยู่ห้าชนิดคุณผู้ชมครับ
อ้าว
นี่
ผมเห็นช้างเอ้ยผมเห็นม้าละ
มีม้านี่ม้าถือว่าเป็นพาหนะแห่งพระเจ้ามีมังกรมีครุฑมีสิงโตภูเขาแล้วก็มีเสือนะฮะครบอยู่ในนี้เลยคุณผู้ชมครับเป็นทั้งหมดห้าสีนี่แค่วัดแรกคุณผู้ชมครับวัดต่อไปนี่เขาเรียกว่าวัดรังเสือเลยหลังจากนี้เราจะไปขี่ม้า
อืม ขึ้นไปกราบพระ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากไปด้วยกันเลยครับครับ
ไปขี่ม้าดีกว่าครับ
ขี่ม้า
Leela me, me Leela. Welcome to Bhutan.
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดย Image Holiday